แอมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็กราบนะ วันนี้ผมเล่นเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะไปหมาป่าเดียวดายคนเดียวนะครับ ผมลองเปลี่ยนลุคดูบ้าง ก็จะเป็น 44 ปกติจะเป็น 44 ใช่ปะล่ะจะ 44 ลง แต่คราวนี้ผมขอลอง หมาป่าเดียวดายครับผม sniper นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผม ให้แวะมาทางนี้เลยนะครับผม เป็นร้านตุ้ยนุ้ยเติมเกมเนาะ ก็มีราคาตามนี้ ถ้าใครสนใจอยากเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ซึ่งผมมีนัดดวลกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเขาจะโหดขนาดไหน เขาก็โหดแหละเดี๋ยวผมขึ้นคลิปเขาให้ดู โอเคครับ ประมาณนั้นเลยนะ คลิปอะ เขาแบบคนที่เขาก็แบบตึงอยู่นะ โอเคครับ ผมว่าฝีมือเขาก็โหดอยู่นะ แต่เขาไม่ยิงผมหรือเปล่า อันนี้ ผมไม่แน่ใจ เขายิงผมก่อนเลยวะทุกคน โป้ง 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 อุ๊ย รู้สึกว่าผมน่าจะเจอในคอมเหมือนกันนะ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดอ่ะ มันเลยมีเสียงขึ้นๆหน่อย เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย โอเค เขาน่าจะมาประมาณตรงนู้นนะครับ น่าจะมาฝั่งนู้นแหละ โอเค ลูกซองสองกระบอกเลยว่ะ ไม่แน่เขาอาจจะมา ขวาก็ได้ เช็คก่อนแล้วกัน ใช่จริงด้วยทุกคน โป้ง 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 เรียบร้อยครับผม แต่ผมขอตอบแชทเพื่อนผมก่อนนะ มีรายการยังครับ ยังไม่มีเลยครับ ไม่ได้ต่อยนานแล้วจริงๆ ช้างศึกเขาก็อยากดูผมต่อยอะนะจริง
16 ปีครับจากอุทัยธานีครับเด็กของรองเสมอเหล่าแชมป์ครับ28 ครั้งชนะ 18 ครั้งแพ้ 9 ครั้งและเสมอ 1 ครั้งครับ เขาบอกว่าวันนี้เขามีหมัดมาโชว์ครับแล้วก็มีโอกาส ได้เห็นด้วย
ช้างศึกสิงห์คลองสี่
ดาวรุ่งดวงใหม่วัย 17 ปีจากลพบุรีครับนักชกรายนี้ครับแหม เครื่องหมายการค้าของค่ายนี้ก็คือมวยเข่าครับอาวุธถนัดอาวุธเก่งเขานี่ เข่าล้วนๆครับล่าสุดก็กระซวกเข่าเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาได้ครับ
คน 3-1ผมยังไม่ได้ตอบเขาเลยนะ ผมดูแป๊บ โอเคผมดูสตอรี่เอ้ย ผมขอฟาร์มงัดปืนนี้สักหนึ่งทีครับเป็นปืนที่ผมได้มาใหม่นะ โอเคก็บอกเดี๋ยวบอกครับผมลองวัดฟาร์มาสดู เฮ้ย โหดโพด อุ้ย103ไปเลยหนึ่งที อุ้ย เรียบร้อยครับผมยิงหัวนะ คนนี้เขาก็เก่งอยู่นะผมคิดว่าเก่งเก่งเลยแหละ โอเคครับ เฮ้ย แล้วก็โหดโพด โอ้ เรียบร้อยครับผมยิงหัว โอเคครับมาเล่นสั้นๆเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับผม มาเล่นหมาป่าเดียวดาย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ผมมาวอร์มสไนเฉยๆนะ ก็ทีละคลิปละคลิปเฮ้ยนี่เขา add มาแล้วมั้งนี่ใช่ปะหัวเรือ ใช่คนเดิมป่าวะ เออวะ โอเคครับโอ้โหบอกเลยเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเขาเล่นในคอมหรือเปล่า ซันซิล เวลางานใครอะคนเนี้ย รับงานเลยเหรอ โอเคครับน้องรักผมก็เล่นอยู่ซันซิล ก็ เมื่อกี้นี้หัวเรือเขาน่าจะเป็นในคอมปะ น่าจะใช่ในคอม เวล14เดี๋ยวเยอะกว่าผมปะผมเวลเท่าไหร่วะ41โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม